เนี่ยที่นาแห้งแล้งหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้สูบน้ำเข้ามา เพราะว่าการเลี้ยงปลาเมื่อเลี้ยงปลาในนาข้าว ผมไม่ได้ให้ หัวอาหารนะฮะ ปลามันก็เลยไม่โต นะครับ ผมก็เลยจับปลาไปปล่อยใน นาอีกแปลงหนึ่งที่เป็นคลองนะฮะ ปล่อยในคลองข้างๆที่นา นะเพราะว่ามันไม่โต ผม ผมก็เลยคิดว่าฤดูแล้งนี้ผมจะไม่เลี้ยงปลา เพราะว่ามัน ถ้าเลี้ยงต้องให้หัวอาหาร และก็อีกอย่างหนึ่ง ศัตรูของปลามีเยอะ มันจะมีพวก นกต่างๆนะฮะ มากินปลา เช่นว่านกกระสานกหลายอย่างเลย นะเดี๋ยวมาดูปลากันนะ นี่ฮะ ในแอ่งน้ำเล็กๆ จากที่นามันแห้ง นะครับ โอ้ มีปลาครับ มีปลา นะฮะ เห็นมีปลาอยู่ นะ อ่า ปลาหมอครับ แต่ว่าปลามัน เอา ตกไปนู่น ปลาที่นี่ มันตัวไม่ใหญ่ฮะ ปลาธรรมชาติ นะ มันโตไม่ทัน เพราะว่า มันเพิ่งเมื่อมีน้ำเมื่อเดือน สิงหา นะฮะ สิงหากันยาเนี่ย น้ำมาปุ๊บปลามันจะวางไข่ เมื่อประมาณเดือนกันยา อ่า เดือนที่เก้ากัน อ่า ประมาณเดือนกันยานะฮะ ปลาจะวางไข่ทีนี้ น้ำมันมาพึบหนึ่ง มันก็เลยโตไม่ทัน นี่ฮะ ได้แค่นี้ฮะ อันนี้ปลาหมอนะ ปลาที่มันวางไข่เมื่อเดือน กันยาตุลาประมาณนี้ ทีนี้ปลามันโตไม่ทัน มันโตได้ประมาณนี้ นะครับ ที่ปินลูกปลามาวางไข่ นะ โตประมาณนี้ ถ้าจะให้ โตกว่านี้ก็ต้องเอาไปเลี้ยงในกระชัง นะ ผมคิดว่าจะไปจับเลี้ยงในกระชังต่อนะ ลองจับ หาดูนะ มีเยอะเลยนะฮะนี่นะ นะ นะ ผมถือมือข้างหนึ่งนะฮะ จับมือข้างหนึ่ง มือที่หนึ่งถือโทรศัพท์นะฮะ อาจจะมีภาพเบลอหน่อย นี่ฮะ ประมาณนี้ นี่ อ่ะ เยอะนะฮะ โอ้ เยอะครับนี่ นี่ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าได้เยอะขนาดไหน นะครับ โอเคนะครับ แอ่งน้ำแค่นี้เองนะฮะ ปลาน้ำมันแห้ง ผมเพิ่งมาดู จะดูว่าได้ปลาเท่าไหร่ นี่ฮะ มีปลาช่อน ปลาหมอแล้วก็ปลาดุก พอกินนะฮะแต่ว่า ปลามันไม่ค่อย ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าฝนปีที่ผ่านมา จะมาประมาณเดือน เดือนสิงหากันยา นะฝนเริ่มตกแค่สองเดือน กันยาสิงหาและก็ต้น ตุลา นะครับ ปลาก็มาวางไข่ แต่มันโตได้ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวไปหาต่อนะครับก็พอได้กิน นะครับพอได้กินอยู่ แอ่งน้ำนี้ตายนะฮะปลานิล นี่ฮะ โอ้ปลานิล นี่ฮะปลานิล ตายเลยครับแอ่งน้ำตรงนี้ ไม่มีปลา ปลานิลครับตาย เสียดายครับ นี่พอกินอยู่นะ เพราะว่าผมมาปล่อยปลานิลตั้งเยอะเลย ว่ามันรอดไม่กี่ตัวเอง นะก็ไปหาต่อไปนะครับ <coughs> อ๋อมีแอ่งน้ำตรงนี้ นะเห็นเห็นตัวปลาเลยครับ นี่ฮะ นี่แอ่งน้ำประมาณนี้ฮะเห็นนะฮะ เห็นตัวปลาน่าจะเป็นปลานิลนะฮะแอ่งน้ำตรงนี้นี่ประมาณนี้ อ่าเจอแล้วนะฮะโอ้ เห็นแต่หลังฮะ ปลานิลครับ โอ้ย จำไม่ได้ว่ะ นี่ออกก่อน เห็นฮะปลานิล โอ้หลายตัวครับ นี่ฮะหลายตัวอยู่ โอ้หลายตัวครับ ค่อยๆจับนะจับปลานิลค่อยๆจับ จับเบาๆแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นปลา อะไรวะสีนี้ สีแดงๆน่าจะเป็นปลาที่ผมปล่อยไว้ มันไม่โตนี่ปล่อยเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ของแท้ครับเลี้ยงปลาในนาข้าวไม่ได้ให้ หัวอาหารนะฮะ ก็ประมาณ กันยาตุลา สี่เดือนนะฮะ สี่เดือนได้แค่นี้นะครับ เลี้ยงนาเลี้ยงปลาในนาข้าวนี่โอ้ย ได้ประมาณนี้ครับ มันธรรมชาตินะฮะมันไม่โตแล้วก็เราก็ไม่ได้ให้ หัวอาหาร นะครับ ปล่อยไว้ธรรมชาติไปเลย นะครับ อันนี้คือปลานิล ปลานิลตัวนี้โตหน่อยนะนี่ เลี้ยงปลาในนาข้าวเนี่ยประมาณนี้ บางตัวก็โตบางตัวก็ตัวเล็ก ปลาสี่เดือนสี่เดือนกว่า มีประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นปลานิล มันไม่โตครับ เพราะว่าที่เขาทำ YouTube ว่าเลี้ยงปลาในนาข้าวได้ดีได้อะไร เขาต้องให้หัวอาหารนะครับจึงจะโต นะครับ เขาต้องให้หัวอาหาร ถ้าไม่ให้หัวอาหารมันจะไม่โตนะครับ หรือต้องหาอาหารเสริมอาหารเสริมก็ ก็ในนาก็มีธรรมชาตินะครับ ก็มันก็ได้ประมาณนี้ เลี้ยงปลาในนาข้าว นะครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ที่ดู YouTube เพราะว่าเลี้ยงปลาในนาข้าวโต จับได้ไอ้นั่นคือเขา ให้หัวอาหารนะครับ นะคนที่รวยคือเจ้าของหัวอาหาร คงจะรู้ว่าเป็นใคร <laughs> คนที่รวยอ่ะ มันไม่ใช่ ชาวนานะฮะไม่มันไม่ใช่คนเลี้ยงปลา คนที่รวยก็คือ เจ้าของหัวอาหารเจ้าของปุ๋ยครับ เพราะฉะนั้นปลาเนี่ยถ้าให้กินธรรมชาติอ่ะต้องใช้เวลา หลายเดือนครับ นะครับมันไม่ได้สวยหรูนะครับ ชาวนา มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เขาลงใน YouTube เพราะว่าเลี้ยงปลาในนาข้าว พอเกี่ยวข้าวเสร็จก็จับปลา ขายนะฮะมันไม่ได้สวยหรูอย่างนั้นเลย นะครับมันต้องลงทุนครับผม หนึ่ง ต้องซื้อ ต้องซื้อพันธุ์ปลานะครับ นี่ผมก็ซื้อพันธุ์ปลามาจาก การประมงที่จังหวัด การประมงผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นของรัฐบาลทำไมเขาต้องขายด้วย นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูใน YouTube ก็ฝากถามด้วยว่า การประมงไม่ใช่ของรัฐบาลนะ เขาน่าจะแจก ให้กับคนที่อยากเลี้ยงปลามากกว่า เพราะว่าเงินเดือนเขาก็ กินภาษีของประชาชนอยู่แล้ว นะครับ กรมการประมงนะผมไปซื้อมานะ จากกรมประมง นะครับ ก็เป็น ตัวประมาณห้าสิบตังค์ นะฮะ ก็ไปซื้อมา เมื่อต้นเมื่อต้นฤดูฝน ก็ไปซื้อไอ้ ไอ้ลูกปลามา มาปล่อย ที่จริงเขาน่าจะแจกให้กับ เกษตรกรนะครับ เขาน่าจะแจกให้ นะครับเพราะว่าเขาก็กินเงินเดือนของ ประชาชนอยู่แล้วนะครับเป็นของรัฐบาล นะครับ ในเห็นอยู่ตัวสองตัวครับที่ ยังจับไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร จับมือเดียว โอ้ย น่าจะเป็นปลาหมอครับ ชีวิตเกษตรกรไม่ใช่สวยหรูไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ที่เขาว่าทำเลี้ยงปลาในนาข้าวนะฮะอย่าไปเชื่อนะครับ เขาต้องลงทุนครับผม ต้องซื้อหัวอาหารกระสอบหนึ่งก็ ประมาณสี่ห้าร้อยนะครับผมไม่แน่ใจประมาณนี้ครับ หัวอาหาร ชาวนาจริงๆไม่ได้รวยฮะคนเลี้ยงปลาก็ไม่รวยครับ จะรวยก็คือคนขายอาหารของปลาเนี่ย นะครับ ชาวนาจริงๆทำนาก็ไม่ได้รวยครับ รวยจริงคือพ่อค้าคนกลาง คนที่รับซื้อข้าวไปขายต่อ และก็คนที่ขายปุ๋ย นะครับขายยาปราบศัตรูพืชต่างๆขายปุ๋ยให้กับ ให้กับข้าวนะครับ ขายปุ๋ยถ้าเป็นปลาก็ขายหัวอาหารคนนั้นแหละรวยครับ มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราดู YouTube นะครับผม ที่ผมดู YouTube มาก็คิดว่า มันไม่ยาก ผมก็ทำเต็มที่ แต่ว่าผมคิดว่า ผมได้ได้ประสบการณ์นะฮะ แต่ว่าไม่ได้กำไรไม่ได้ <laughs> ถ้าพิจในตัวตัวเงินก็คือ ขาดทุนหมดนะฮะไม่มีอะไรเหลือครับ ถ้าไม่ลงทุนนะฮะ เอาไปไหนครับ อ๋อปลาหมอครับปลาหมอเล็ก ก็พอได้กินนะฮะ พอได้กิน นี่ปลาช่อนตัวหนึ่ง ลูกปลาช่อนครับ มันโตไม่ทัน ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนฝนตั้งแต่เดือนเมษามีนา แต่เดี๋ยวนี้มีนาเมษาไม่มีนะครับ โลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ ฝน ทิ้งช่วงฝนมานิดเดียวนะครับ น่าจะหมดนะฮะ นี่ฮะมาดูก่อนนะผลงาน ก็พอกินนะครับ อันนี้เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เลี้ยง นะครับ เป็นปลาธรรมชาติ พวกปลาหมอปลานิล นะครับ ก็ถ้าตัวเล็กอาจจะไปเลี้ยงต่อนะฮะไปลงในกระชัง นี่ฮะ ส่วนนาฝั่งโน้นที่ว่าเลี้ยงปลาในนาข้าวเลี้ยงหอย นะ มันเลี้ยงได้ครับ แต่ว่ามันไม่โต และอย่างหนึ่งศัตรูเยอะมากเลย ไหนจะไอ้นกกระสานะฮะมาทุกวัน ครับ นกต่างๆมาทุกวันนกตัวใหญ่ๆสีขาวๆอ่ะ เนี่ยฝั่งนี้ผมก็เปิดเปิดน้ำ เปิดน้ำไว้ก่อนคิดว่าจะทำอะไรต่อ นะก็ยังคิดคิดไม่ออก ตอนแรกว่าจะเลี้ยงปลาแต่ว่าดูไปแล้ว มันมีศัตรูมันเยอะ มันต้องลงทุนนะฮะหาอะไรมาปิด ไม่งั้น ไม่เหลือครับปลา หอยผมก็หมด มีแต่ซาก นะโดนเจาะกินหมด นะฮะ มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่เขาลง YouTube เขาลง YouTube สวยหรูนะครับ นะครับที่ดูใน YouTube นะถ้าถ้ามีใครดูใน YouTube ผมว่าเขาประสบผลสำเร็จ คือต้องดูให้ดีนะครับว่าเขาทำยังไงแล้วก็ ให้เขาอธิบายให้หมด ว่าทำยังไงบ้างเขาจึงประสบผลสำเร็จลงทุนเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงปล่อยๆในนาข้าวไม่ต้องเลี้ยงครับ คือเจ๊งครับผมเสียดายเงินที่มาลง นะครับไปทำอย่างอื่นดีกว่า นะถ้าเลี้ยงก็คือต้องให้หัวอาหารแล้วก็ต้อง มีที่กั้น นะครับมีที่กั้นป้องกัน พวกนก พวกศัตรูปลาต่างๆนะครับ อย่างเช่นหอยเชอรี่นี่ผมเอามาสองสามกระสอบนะฮะในนาแปลงนี้ หายหมดนะครับ มีแต่ซาก นกมันเจาะกิน นะครับ ถ้าเลี้ยงเราก็ต้องทำเป็นฟาร์ม ทำเป็นที่เลี้ยงแล้วก็มีที่ปิด นะครับ จึงจะได้ ถ้ามาปล่อยแบบธรรมชาติอะไม่ได้ครับ ล้มเหลวครับผม ทั้งปลาทั้งหอย นะครับ อันนี้ คือผมมาทำแล้วครับ อยากจะบอก เอ่อ ท่าน ท่านที่ดู YouTube แล้วเห็นเขาทำได้ เขาเสนอแต่สิ่งที่ดีนะครับ เขาเสนอแต่สิ่งที่ดีให้กับคนที่ดูแล้วก็ มีแรงบันดาลใจอยากจะมาทำมากกว่า นะครับ แต่ผมจะเสนอในความเป็นจริงที่ผมทำมานะครับ เขาอาจจะ เลี้ยงในนาข้าวแล้วก็ต้องใช้หัวอาหารเท่าไหร่ นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วกำไรเหลือเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่ามันต้องลงทุนกับ กับหัวอาหาร นะ แต่ว่าถ้าทำโดยไม่ลงทุน ให้มันกินตามธรรมชาติไม่โตครับ คุณเตรียมเจ๊งไว้เลย ประสบความล้มเหลว นะครับ ถ้าถ้าเลี้ยงปลาแล้วก็ไม่ให้หัวอาหาร ให้กินตามธรรมชาติ คุณก็เจ๊งไว้เลยนะครับ ถ้าคิดเอาเงินนอกจากคุณไม่คิดอะไร ก็ปล่อยมันไปฮะ เป็นปีสองปี ได้กินก็เอา ไม่ได้กินก็ไม่เอา อย่างนี้ นะครับ อันนี้เป็น เป็นบอหอย หอยขมครับ มาดูหอยขมก็ คิดว่าได้กินอยู่นะ เพราะมันอยู่แต่ในกระชัง กลางวันมันจะลงไปข้างล่าง พอได้กินอยู่นะ มีลูกเต็ม นะ อันนี้ผม ไม่ได้ให้อาหารเหมือนกัน ผมให้แค่ขี้วัวครับ เอาขี้วัวมาใส่ นะครับ ใส่ใส่ในนี้ มันก็อยู่ของมันในนี้นะฮะ หอยขม แต่ว่าไม่ได้ให้ อาหารอะไร เพราะว่าหอยมัน มันกินน้อยอยู่แล้วนะ นี่จะมีลูกมันติดติดอยู่ อากาศร้อนมันจะลงไปข้างล่างนะตัวหอย นะพออากาศเย็นเย็นหรือว่าอากาศปกติมันจะขึ้นมา ผมจับปลาแล้วผมก็มาขังไว้ในนี้นะ นี่ อันนี้ผมจับเมื่อวาน นะ ขังไว้ในนี้ เยอะเลยนะฮะ ก็มาขังไว้ในนี้ ไม่ได้ขายนะเอาจับไว้กินทีละสองตัวสามตัว ครับ ขายแล้วเสียดายฮะมันเป็นปลาธรรมชาติกินเนื้ออร่อย พอขายหมดปั๊บ เราต้องมาหากินใหม่ นะครับเอาเงินนั้นมาซื้อกินไม่คุ้มครับ ก็เลยจับมาเพื่อจะเอาไว้กินดีกว่า นะครับ เพราะว่ามันมีไม่มากนะครับ มีก็พอพอได้กิน นะ ครับโอเคนะฮะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศหน้าแล้งนะครับ อันนี้เวลาประมาณบ่ายๆ ครับสวัสดีครับผม